วันนี้ที่กรมราชทัณฑ์อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้แก่กรมราชทัณฑ์ โดยพันตำรวจเอกณรัชต์ เศวตนันท์ รองเลขาธิการพระราชวัง เป็นผู้เชิญอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานในพิธี และมีนายอายุธ สินทบพันธ์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์เข้ารับพระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พร้อมด้วยผู้อำนวยการกองแพทย์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ผู้บัญชาการเรือนจำ ผู้บัญชาการทัณฑสถาน และผู้บริหารกรมราชทัณฑ์ร่วมในพิธี ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน สี่สิบแปดล้านสามแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อย บาท ในการจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานแก่กรมราชทัณฑ์ประกอบด้วย เครื่องเอ็กซเรย์ระบบดิจิทัล Portable X-ray เอฟ ดี อาร์ Nano พร้อมระบบ เอ ไอ จำนวน สิบ เครื่อง เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วจำนวน หนึ่งพัน เครื่อง ชุดอุปกรณ์ปกป้องระบบการหายใจแบบจ่ายอากาศบริสุทธิ์ พี เอ พี อาร์ จำนวน แปด ชุด เครื่องช่วยหายใจอัตราไหลสูง High Flow Nasal Cannula จำนวน ยี่สิบ เครื่อง เครื่องควบคุมการให้สารละลายทางหลอดเลือดดำจำนวน สี่สิบ เครื่อง เครื่องควบคุมการให้สารละลายทางหลอดเลือดดำโดยใช้กระบอกฉีดจำนวน ยี่สิบ เครื่อง และเครื่องช่วยหายใจชนิดปริมาตรและความดันจำนวน สี่ เครื่อง ในการนี้กรมราชทัณฑ์จะจัดส่งอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ได้รับพระราชทานดังกล่าวไปยังทัณฑสถานและเรือนจำต่างๆ ได้แก่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร เรือนจำกลางคลองเปรม เรือนจำพิเศษธนบุรี ทัณฑสถานหญิงกลาง เรือนจำกลางเชียงใหม่ เรือนจำกลางนนทบุรี เรือนจำกลางฉะเชิงเทรา ทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางกรุงเทพมหานคร และเรือนจำกลางสมุทรปราการ เพื่อรองรับและแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งแพร่กระจายอย่างรวดเร็วในเรือนจำและทัณฑสถานหลายแห่ง ทั้งยังช่วยเพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ต้องขังที่ได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า ได้อย่างทั่วถึง การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการช่วยเหลือชีวิตผู้ป่วย สร้างความซาบซึ้ง และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีต่อบุคลากรกรมราชทัณฑ์ตลอดจนผู้ต้องขังทั่วประเทศ โดยอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ได้รับพระราชทานในครั้งนี้จะมีส่วนช่วยสนับสนุนภารกิจของกรมราชทัณฑ์ในการดูแลรักษาผู้ป่วยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในทัณฑสถานและเรือนจำต่างๆ อย่างเต็มกำลังความสามารถตามพระราชประสงค์ต่อไป